แซ่ของคนจีนก็หมายถึงนามสกุลของไทยเหมือนกันแหละครับเพราะเอ่ยถึงแซ่เนี่ยทั่วโลกจะรู้พูดง่ายๆไปที่ไหนในโลกนี้มีหมดเลยเป็นพี่น้องกัน เมืองไทยจะบอกว่ามีอยู่3แซ่ ตังลิมฉัว จำนวนเยอะแต่ถ้านับจากประเทศจีนนั่นนะ แซ่ลิ้มไม่ได้ใหญ่อันดับที่16แซ่มากที่สุดก็คือแซ่ลีกับแซ่เฮง มีเป็นร้อยล้านคนเลยแต่เท่าที่ทราบแซ่ลิ้มนี่มีประมาณสัก 60-70 ล้านคนแต่อย่างว่าทั่วโลกเนี่ยคงสำรวจไม่ได้ แซ่เนี่ยดีอย่างคือเราจะมีสาแหลกของแต่ละแซ่เราสามารถจะไล่มาเลยว่าบรรพบุรุษเราสืบเชื้อสายมาจากไหน ตั้งแต่ 3,000 กว่าปีก่อนต้นตระกูลของแซ่เรากระจายไปทั่วภูมิภาคของประเทศจีนเขาสามารถสืบแซ่ออกมาได้เลยแซ่ลิ้มเนี่ยเรามีตั้งแต่ต้นตระกูลมาถึงปัจจุบันเนี่ย 3,115 ปีแล้วเริ่มตั้งแต่ปีกังท่านเป็นเชื้อพระวงศ์นะฮะสมัยราชวงศ์เซียงเกิดเมื่อประมาณ 1,092 ปีก่อนคริสตกาล
ปีกังกงหรือท่านปีกังผู้ยึดถือความซื่อสัตย์ ได้ถูกกษัตริย์ผู้ไร้ทศพิธราชธรรมตัดสินประหารชีวิตโดยการควักหัวใจและถูกเผาใบหน้าทั้งหมด ตั้งศรีภรรยาเอกตั้งครรภ์3 เดือนแล้วจึงได้หลบหนีไปอยู่ในป่าและให้กำเนิดบุตรชาย ต่อมาเมื่อมีการผลัดแผ่นดินกษัตริย์พระองค์ใหม่รับสั่งให้นำทายาทของปีกังกงเข้าเฝ้าก่อนจะพระราชทานนามว่าเกียงให้ชื่อสกุลลิ้ม
เกิดในถ้ำในป่ากษัตริย์ พระราชทานแซ่ลิ้มลิ้มแปลว่าป่านั่นแหละคือท่านเกียงกงเป็นต้นตระกูลของลิ้มจากวันนั้นถึงวันนี้ซึ่งแพร่กระจายไป 3,000 กว่าปีแล้ว รุ่นหลังนี่ส่วนมากอย่างที่ทราบก็คือแปรเปลี่ยนเป็นนามสกุลเราแทบจะไม่เคยเห็นแซ่เลยแต่ว่าในวงการสมาคมของจีนก็ยังมีตระกูลแซ่อยู่ในประเทศไทยมีเยอะมากเลยนะเท่าที่ทราบเนี่ยมีตระกูลแซ่70 กว่าแซ่ก็มีทั้งแซ่ลิ้มแซ่ตั้งแซ่อึ้งแซ่ฉัวแซ่เตียรวมทั้งแซ่เจียอย่างนี้เป็นต้นพอเป็นแซ่เดียวกันทุกคนก็มีความรักใคร่กันก็คือพี่น้องกันอะไม่ว่าเข้ามาจากไหนตัวอย่างแซ่ลิ้มตอนนี้ก็คือมีประธานหอการค้าไทยจีนคุณณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคล
สมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 โดยจุดประสงค์เริ่มต้นในการก่อสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงบรรพชนและประสานความสามัคคีระหว่างผู้ร่วมตระกูล ปัจจุบันได้กลายเป็นอาคารสถาปัตยกรรมจีนที่งดงามโดดเด่นริมถนนเจริญนคร สำหรับคนแซ่ลิ้มหรือแซ่หลินในสำเนียงจีนกลางชื่อก้องโลกและแผ่นดินไทยมีมากมายยากจะเอ่ยถึงได้หมด ที่หลายท่านพอจะคุ้นเคยคือหลวงปู่ไต้ฮงกงศูนย์รวมพลังศรัทธาของชาวป่อเต็กตึงมีนามเดิมว่าหลินหลิงเออและเจ้าแม่ทับทิมซึ่งชาวฮกเกี้ยนเลื่อมใสอย่างหมาโจ้ ชื่อเดิมของท่านคือหลินโม่เป็นต้น
เราเคยมีประชุมลิ้มโลกลิ้มสากลเนี่ย ที่แคนาดาที่มาเลที่อะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าประชุมเฉพาะเมืองไทยอันนี้คือลิ้มแล้วเราประชุมที่เมืองจีนทำไม แซ่ลิ้มมีความสำคัญเพราะว่าแซ่ลิ้มนี่มันเป็นต้นกำเนิดของสายเลือดผมแซ่ลิ้มจริงๆคำว่าลิ้มมันถ้าเป็นภาษาจีนเหมือนต้นไม้สองต้นนะ ป่าไม้คิดว่านี่คือพี่น้องกันถ้าคุณช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกัน ถ้าคุณให้คำแนะนำได้ให้คำแนะนำตระกูลลิ้มเราก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา ฉันจะไป พัทยานะคนแซ่ลิ้มพัทยา อยู่ตรงไหนนะจะไปด้วยไปติดต่อ ได้เลยฉันจะไปอุดรนะจะไปหาคนนั้นผมจะมาหาใครอ๋อคุณไปหาดิชมรมประธานชมรมอุดรแล้วคุณไปเลยเขาจะติดต่อให้ มันเป็นเครือข่าย ดังนั้นมันไม่มีการล้าสมัยทุกคนเป็นแต่พี่น้องผมเป็นอากงอาม่าเป็นลูกเป็นหลานเราได้ช่วยบ้างไม่ได้ช่วยบ้างก็ไม่เป็นไรไงช่วยเท่าที่เราช่วยได้ รักกันดีที่สุด
ไม่ว่าจะคนจีนคนไทยทุกคนอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นคนที่ผมว่ามีบุญมากที่สุด เราดื่มน้ำเราต้องคิดถึงต้นลำธารอยากฝากลูกหลานทุกคนความกตัญญูกตเวทิตาคุณเนี่ยทำให้ประเทศจีนเจริญรุ่งเรืองมาเราเรียกคุณธรรมของจีน